สวัสดีค่ะ ช่องปลายขายฟอร์ดนะคะ วันนี้ปายจะพาลูกค้ามาชมกับเจ้ารุ่น Everest Sport นะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาดำนะ นี่ที่ลูกค้าเห็นทางด้านหน้าก็จะเป็นชุดแต่งของตัว Victor นะคะ เดี๋ยวปายจะพาชมว่ามีชุดแต่งอะไรบ้าง อย่างแรกที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าของ Victor นะ เป็นซี่แบบนี้เลยสวยๆเลย กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวไฟลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้ว่าไฟสีส้มหรือสีขาวแบบนี้แล้วก็เขาจะได้ไฟตัวทางด้านนี้นะคะ เพิ่ม นี่แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะซีลให้ลูกค้า ตัวไฟก็จะเป็นไฟ C-clamp ให้มาขนาดใหญ่นะคะ เป็นไฟ LED กันชนของเขาก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถ custom สีได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีดำหรือว่าสีขาวหรือว่าจะเป็นดำตัดกับสีบรอนซ์เงินก็ได้ แล้วก็เราได้เว้าไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ตัว Everest Sport เขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เห็นไหมทางด้านหน้าตรงนี้ 1 จุด 2 จุด แล้วก็ทางซ้ายอีก 2 จุดนะ มาชมด้านข้างกัน ด้านข้างของเขานะคะ ตัวซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อของตัว Victor นะคะ ที่เขามาในชุดเดียวกัน จะเป็นซุ้มล้อสีดำเงาแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะ อาจจะแบบอยากได้เป็นสีตัดดำด้านก็ได้ ความพิเศษของเขาเลยคือตัวแม็กยางสวยๆแบบนี้เลยก็จะเป็นยางของตัว Toyo นะคะ Open Country เป็นยาง AT นะ สเปคยางจะอยู่ที่ 275/55 R20 นะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กของ Vampire เป็นเหมือนรูปดาวแบบนี้เป็นซี่ทีๆแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์ตัดกับสีดำเงาสวยๆเลย มาชมด้านข้างกันนะคะ ตัว Everest Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Sport Pack นะ ก็คือตัว Sport Pack เขาจะได้กล้องรอบคันนะคะ นี่จะมีกล้องอยู่ทางด้านนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ตัวหูกระจกเขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ไปชมด้านในกัน ตัวมือเปิดของเขาก็จะเป็นสีดำนะ ตัวคอนโซลหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เพราะว่าตัวชุดแต่งของ Everest Sport นะคะ ของเขาจะเด่นไปทางที่ชุดแต่งสีดำ แล้วก็ตัวของปี 2025 จะไม่มีคำว่าสปอร์ตมาทางด้านในแล้วนะ จะเป็นเบาะสีดำปกติเลย นี่ ตัว Everest Sport นะคะ เขาจะได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า สวย ตัวหน้าจอของเขาก็ได้เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ตัวนี้เป็นจอ Sync 4A สามารถดู GPS จากทางด้านหน้า แล้วก็สามารถสัมผัสได้นะคะ จอนี้สามารถกดรับสายหรือว่าจะกดจากทางพวงมาลัยก็ได้ ตัวพวงมาลัยของเขานี่จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-pass นะคะ หน้าจอหลังของเขาก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอล แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นเกียร์ สามารถชาร์จไร้สายได้ หรือชาร์จแบตจากทางปลั๊กที่ลูกค้าเห็นทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แบบไร้สายก็ได้ แบบเสียบสายก็ได้ แล้วก็จะมีช่องวางโทรศัพท์มาให้ด้วย เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ โหมดปรับการขับขี่ก็จะอยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะ ใส่ของ จะเป็นช่องใส่ของ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่นนะคะ ไฟก็จะปรับจากทางด้านนี้นะ กระจกก็จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ ช่องวางของเขาให้มาถึง2ช่องเลย แล้วก็ที่วางแก้วก็คือมีมาให้ทุกจุด มาชมห้องโดยสารด้านหลังกัน ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ จะสามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะคะ คนนั่งหลังก็สามารถปรับแอร์ได้ อิงอุณหภูมิจากคนนั่งคนขับ แล้วก็เราสามารถชาร์จแบตด้วย Type C หรือไม่ว่าจะเป็น USB ก็ได้นะคะ สะดวกมากๆ สำหรับคนที่เดินทางไกลก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบโทรศัพท์จะไม่ได้ชาร์จแบต คนนั่งหลังก็จะมีตัวปุ่มปลดล็อกหรือว่าล็อกรถด้วยนะคะ เห็นไหม แอร์ก็มีให้ถึงที่นั่งตอน3เลย แล้วก็ตรงนี้ที่เราไม่ได้แกะให้ลูกค้าดู ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ที่พักแขน จะบอกว่าสบายมาก ตัวไฟของเขาก็จะเป็นไฟท้ายเหมือนตัว Mustang แบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งของเขาทางด้านหลังก็จะเป็นชุดแต่งของตัว Victor นะ จะเป็นสีดำเงา แบบนี้เลย ตัวท่อของเขาก็จะเป็นท่อเลข8นะคะ ปกติจะมีให้ลูกค้าเลือกว่าจะเป็นท่อคู่ หรือว่าจะเป็นท่อรูปเลข8แบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าชอบแบบไหน นี่ ฝาท้ายให้เล็งคำระหว่างสัญลักษณ์คำว่าตัว R กับตัว E ระหว่างกลางแบบนี้ แค่ครั้งเดียวหรือไม่ว่าจะกดจากทางรีโมทหรือทางคนขับก็ได้ คนนั่งหลังนะ มีที่วางแก้วมาให้ด้วย แล้วก็สามารถติดตั้งปลั๊ก power outlet เพิ่มได้นะคะ นี่ คนนั่งหลังก็คือแบบสบายนะ จะบอกว่าดึงง่ายมาก แล้วก็แบบแค่ปล่อยไปอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือนะคะ ในกรณีที่แบบยางมีปัญหาก็จะหยุดทางด้านนี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest Sport นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นไหนของ Ford นะ สามารถทักหาปายได้เลยนะคะ ทางช่องทาง LINE หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้สำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ